กันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่องนาตุ Channel วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมทัช ผมเล่นไปตั้งนานแล้วแล้วผมก็ เลือกตัวผิดเลือกตัวมาเป็นผู้หญิง มาได้แล้ว เราอยู่กับคุณ
ใช่
คุณบิ๊กไทยพลรักษานะครับ อย่าลืมเข้าไปติดตาม ช่องเขาด้วยนะครับ ช่องเขาชื่อว่าพริกไทยพลรักษานะวันนี้ เดี๋ยวผ่อนเสียงลงแป๊บนึงโอเค โอเค เข้าเกมเลยนะ
เตรียมคะ
ทัช ผมได้เล่นไปเลเวล14แล้ว นะเน็ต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  เน็ต อ๋อ ตกใจหมดแล้วขอออกเข้าใหม่แป๊บนะครับตัดคลิปออกเข้าใหม่ก่อน โอเคก็เข้ามาแล้วนะครับ รอมานิดนึง อาจจะช้าหน่อย มาแล้ว เดี๋ยวตัวเสือ
เอาห้องนี้ไหม
อะไร ห้องอะไร
0002 00
0 0 0 0 0 0 0 0 2
โอ้ย03ตัวแล้วก็2ตัว
อ๋อหนึ่งตัว หนึ่งตัวอะไร เจ็บ ได้ยินเสียงพัดลมมาเพราะว่า คนพริกไทยเขาเปิดพัดลมห้องอะไร
ห้อง
0002
ม0303ข้างหนึ่งตัว
หาอะไรนะ
อันนี้แหละ
เขากำลังเล่นเขาไม่ได้
รอเขาสิจ้ะ
ไม่รอ0013ไม่ได้มันก็เล่นอยู่อ่ะ กดไหนเดียว ห้องไหนนี่ โอ้โอ้ 0057 0057เข้าเลย 0057มีผู้ชาย2คนแล้ว เขาเข้าแล้วนะ
บอกว่า อ่ะ
0057
0 0เหรอ 0จะข้าง0 0 5
เออ 2 5 7
5 7โอเค
เขาเข้าแล้ว โอเค คุณเป็นเจ้าของห้องแล้ว อะไรเนี่ยผู้ชายออกไปคนนึงจะอะไรของมันวะ
เลขมาห้อง
อะไรวะ ว่าจะหาคู่รักแต่เรามีคู่รักแล้ว
แต่ฉันยังไม่มี
นะ นี่ไง เราจะผ่าน
น่าหาคู่รักในไทยไหนเบิ่งคู่รักในไทยไหนมันมีบ่ แล้วเยี่ย
โอเค แล้วจะเบิ่งคนนั้นให้เด้อ แล้วที่เบิ่งคน
นี่เบิ่งไทยก่อนบ่มีคู่รักนางไทยนะ
ยัง เธอพร้อมได้แล้ว
บ่พร้อม จนตัวไปหาคู่รักให้
อะไรวะตาหน่อยอะไรวะ ตาหน่อยอะไรวะ ชื่ออะไรของมันวะ อันนี้ชื่อว่ามาส ทับทีม ตาหน่อยอยู่ไหนอะไม่เห็นชื่อตาหน่อยนะ ไม่เห็นชื่อคนนี้จริง ไม่เห็นชื่อจริง ไหนเดินผ่าน ได้นะ ตาหน่อยตาหน่อยตาหน่อยเลเวล16เลเวล16ไม่มีนะ เลือกเพลงชักดิ้นชักงอแล้วกันเป็นเพลงที่ชอบ
เอออย่าเพิ่ง
ตาเลียง
มาผู้หญิงกับผู้หญิง มาผู้หญิงกับผู้หญิง
โอเค ready หมดแล้วใช่ไหม โอเค
เพลงว่าเลดี้กันอยู่
โอ้ย
ชักดิ่งชักงอ
โอเค
เราคนเดียว ไทยอ่ะ
บางครั้งตอนฉันเต้นฉันก็ได้ที่หนึ่งนะจ๊ะ
ชักดิ่งชักงอ
ชักดิ้นชักงอไม่ใช่ชักติ่งชักกอ
กกก
เตอเตอ
โทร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 ทุกวันจนเกินโปรจะตอนเช้ากลางวันกลางคืนก็ยังโทร ฮ่าฮ่าฮัลโหลสติ๊กเกอร์โตโตส่งมาชวนชวนแชทตลอดวันนะ
บอกแล้วว่าได้ที่หนึ่งจ้ะ
เธอ มันก็ดี มันก็อ๋อ ก็ไม่เคยจะเบื่อใครๆก็มาถามทุกวันเธอกับฉัน
อย่าลืมไปติดตามช่อง Skyman Studio ด้วยนะคะ
ไม่รู้ดิ ใจมันชักดิ้นชักงอทำหน้าตาแต่ใจเนี่ยชักดิ้นชักงอ ได้แต่รอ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 เธอไม่ขอก็ได้แต่รอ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 พูดสักทีว่า love ไม่ love
ว้าวบอกแล้วบอกแล้ว
จะ love ไม่ love พูดสักทีว่า love ไม่ love Say hey
อ่ะอ่ะแต่เลิฟไม่รับ
จะ love ไม่ love ไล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 ทุกรูปที่เอาลงแอบดีใจที่เธอคอยตามฉันตลอด มันก็ลุ้นลุ้นลุ้นวันที่เธอจะไม่บอกความจริงจริงจริงกันสักที เธอ มันก็ดีมันก็อ๋อ ก็ไม่เคยจะเบื่อใครๆก็มาถามทุกวันเธอกับฉัน ไม่รู้ดิ ใจมันชักดิ้นชักงอทำหน้าตาแต่ใจเนี่ยชักดิ้นชักงอ ได้แต่รอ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 เธอไม่ขอกันได้แต่รอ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 พูดสักทีว่า
อย่าพึ่งดิ กดไม่ทัน
love ไม่ love Say hey อ่ะอ่ะจะ love ไม่ love พูดสักทีว่า love ไม่ love Say hey อ่ะอ่ะจะ love ไม่ love พูดสักทีว่า love ไม่ love Say hey อ่ะอ่ะจะ love ไม่ love พูดสักทีว่า love ไม่ love Say hey อ่ะอ่ะจะ love ไม่ love ปอนาที Can you say something? Say la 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 la. ใจมันชักดิ้นชักงอทำหน้าตาแต่ใจเนี่ยชักดิ้นชักงอ ได้แต่รอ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 เธอไม่ขอก็ได้แต่รอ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 พูดสักทีว่า love ไม่ love Say
อีกพลาดหนึ่งพลาดอันหนึ่ง
hey อ่ะอ่ะจะ love ไม่ love พูดสักทีว่า love ไม่ love Say hey อ่ะอ่ะจะ love ไม่ love
ยังไงก็ได้ที่หนึ่งครับ
เออ มึงเลยได้ที่หนึ่งค่ะ
เย้
อีมะนาวตกเลยที่แม่ง
ได้ที่หนึ่งตลอดอะ มิสหนึ่งโกศูนย์โคสองโอ้โห ทอง104เอาเพลงอะไรต่อไป เพลงอะไร ใส่สักนิดละกัน
ฮะใส่จากเม็ด
แล้วก็ลง ถ้ายังไม่กดพร้อมเนี่ย คุณผู้ชายคนนั้นขาครับ ขอเวลากดพร้อมหน่อยนะครับ กดสิครับ
ฉันคิดถึงเธอทุกวันเปรียบขนาดประมาณไม่ใหญ่
กดหรือยังครับ กดหรือยัง
ฉันคิดถึงเธอทุกวันเปรียบขนาดประมาณรถไฟ
กดสิครับผม ฉันชอบ มีพูดว่าเธอด้วย
มึง ก็ยิงเธอ มีเธอ
อะไร
ไม่เป็นอย่างนี้ เสีย
อะไรอีกพูดว่า แค่นี้ก็ทำเป็นแบบ ไอ้สัสไม่เสร็จแล้ว โอเค
ฉันคิดถึงเธอทุกวันเปรียบขนาดประมาณเมฆใหญ่ ฉันคิดถึงเธอทุกวันเปรียบขนาดประมาณรถไฟ ชอบเธอ ก็เลยบอก เรื่องจริงจึงไม่ยอมเก็บไว้ สนามบอล ที่ว่าใหญ่ แต่ใจเราให้เธอยิ่งกว่านี้ ดูให้ดีสิเยอะนะ ห่วงใยแต่เธอแต่เธอไม่เคยรักใครเท่าเธอก็คิดถึงเธอเท่านั้นนะ ให้เธอให้เธอหมดใจให้เธอไม่เคยให้ใครแค่เธอมีใจให้กับฉัน บอกว่ารักสักนิดสักนิด little bit แค่นี้ก็พอ little bit little more ขอน้ำตาเต็มหัวใจหน่อยอย่างเงี้ยมันค่อยดีหน่อยหนึ่งคำไม่ต้องมีมาเยอะ บอกว่ารักสักนิดสักนิด little bit แค่นี้ก็พอ little bit little more ขอน้ำตาเต็มหัวใจหน่อยอย่างเงี้ยมันค่อยดีหน่อยหนึ่งคำไม่ต้องมีมาเยอะ รักครั้งเดียวก็พอแล้ว ฉันคิดถึงเธอเท่าไรใหญ่กว่าตึกที่มันสูงฉันนั้นรักเธอเท่าไรใหญ่ขนาด
มันจะแซงเราบอลนั้นอ่ะมันแซงแล้วได้ได้ได้
เธอ ก็เลยบอก เรื่องจริงจึงไม่ยอมเก็บไว้ สนามบอล ที่ไม่ใหญ่ แต่ใจเราให้เธอยิ่งกว่านี้ ดูให้ดีสิเยอะ
ฮะ
เดี๋ยวคนจะเล็ก
ตอนนี้แพ้แน่
ไงแต่เธอแต่เธอ
เป็นไงเป็นไง ไม่
คิดถึงเธอเท่านั้นให้เธอให้เธอหมดใจให้เธอไม่เคยให้ใครแค่เธอมีใจให้กับฉัน บอกว่ารักสักนิดสักนิด little bit แค่นี้ก็พอ little bit little more ขอน้ำตาลเติมหัวใจหน่อยอย่างเงี้ยมันค่อยดีหน่อยหนึ่งคำไม่ต้องมีมาเยอะ บอกว่ารักสักนิดสักนิด
อืม
little bit แค่นี้ก็พอ little bit little more ขอน้ำตาลเติมหัวใจหน่อยอย่างเงี้ยมันค่อยดีหน่อยหนึ่งคำไม่ต้องมีมาเยอะ รักคำเดียวก็พอแล้ว คำเดียวก็พอแล้ว คำนี้ คำเดียวก็พอแล้ว
หมดนะใช่ไหม ได้ เอาหนู พูดได้ที่สองอะเชื่อดิ แหลกแหลกแหลกเชื่อมต่อไหม
โอ้ย
เชื่อมต่อไหมเชื่อมต่อไหมเชื่อมต่อไหมเธอมันหลุดขนาดนี้วะ หมดนะใช่ไหมเดี๋ยวจะไล่ออกจากห้อง
S มันมาได้ S S S
S S S O เราได้ที่สามเลยใช่ไหม ฮะ ฮะ ครั้งแรกได้ที่สามครั้งแรกบอกแล้วว่าครั้งแรก โอเค ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่แว่นดูด้วย และสำคัญอย่าลืมกด subscribe ให้เพื่อนๆดูด้วย subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ